โอ้ ได้เวลาแล้ว มารีวิวคู่นี้กันดีกว่าเพื่อนๆ Adizero Boston สิบสาม นะครับ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาตามกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่เจาะจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้ครับ Adizero Boston สิบสาม นะครับ Boston สิบสาม มีอะไรที่โดดเด่นมาก แล้วก็เดี๋ยวเทียบกับรุ่น สิบสอง หน่อยดีไหมนี่รุ่นนี้อ่าจะได้รู้กันไปเลยนะครับว่ามันต่างจากเดิมยังไงนะครับ ดูปริมาณของโฟมก่อนนะครับ ชั้นโฟม ในรุ่นที่ สิบสาม เนี่ย โฟม สอง ชั้น ชั้นบนคือ Light Strike Pro ใช่ไหมชั้นล่างคือ Light Strike นะครับ Light Strike เนี่ยชั้นล่างของ Boston สิบสามน่ะเป็น Light Strike หนึ่งจุดศูนย์ ด้วยนะ ในขณะที่รุ่น สิบสอง เนี่ยชั้นล่างเป็น Light Strike สองจุดศูนย์ อืม ต่างกันแล้วนะนะครับ แล้วก็ Light Strike Pro ชั้นบนนะครับ ในรุ่นที่ สิบสาม เนี่ยปริมาณของ Light Strike Pro ชั้นบนน่ะจะเพิ่มขึ้นหนากว่ามากกว่าในรุ่น สิบสอง นะครับ จะเพิ่มขึ้นสักประมาณ ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะ สิบสาม นิดๆ สิบสาม จุดอะไรกว่าๆแล้วตีเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ น่ะ ดูได้ดูจากสายตาก็เห็นได้ชัดครับว่าหนาขึ้น นะสังเกตไหมตรงนี้โดยเฉพาะตรงนี้ หน้าเท้าเนี่ยนะครับ จะเห็นเลยครับว่าปริมาณของ เจ้า Light Strike Pro ที่อยู่ในรุ่น สิบสาม เนี่ยจะหนาขึ้นนะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ดูด้วยสายตาดูโดยรอบเนี่ยก็จะเห็นชัดนะครับว่าเออเฮ้ยมันหนาขึ้นจริงๆว่ะ ดูด้านในก็ได้นะเพื่อนๆนะ หมุนด้านในให้ดูด้วย เห็นนะ หนาขึ้นไหม หนาขึ้นเนาะ ผมก็คิดเองเออเองอ่ะเนอะ <laughs> นะครับ เอาละแล้วก็อีกจุดเด่นจุดหนึ่งนะครับ ในรุ่นที่ สิบสาม จริงๆ รุ่น สิบสอง ก็มี มันก็มาตั้งแต่รุ่นก่อนหน้านี้แล้วนี่หว่า นั่นก็คือ Energy Rod Energy Rod เป็น Fiberglass Energy Rod นะครับ แทรกอยู่ตรงกลางระหว่างโฟม สอง ชั้น ระหว่าง Lightstrike Pro กับ Light Strike นะครับ รุ่น สิบสอง ก็มี เห็นไหม จะเปลือยมาให้เห็นเลยว่ามี Energy Rod อยู่ด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ ส่วนรุ่น สิบสาม ก็จะเปลือยมาเช่นเดียวกัน แล้วก็สิ่งที่ต่างก็จริงๆก็บอกตั้งแต่วันที่เปิดกล่องนะว่าตัว Light Strike ชั้นล่างเนี่ยรุ่น สิบสามน่ะมันมีการเว้าบริเวณด้านข้างออกไปนะครับ เห็นไหมครับ เว้าออกไปเยอะเลยนะ นี่ครับแล้วผมก็ฝากเป็นจุดสังเกตไว้เหมือนกันนะว่าตรงนี้ จะมีเคสหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ ใครเจอปัญหาแล้วก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยก็แล้วกันนะครับ ไหนๆก็ยกฝ่าเท้าขึ้นมาแบบนี้แล้ว แล้วก็มาดูเอาโซกันหน่อยดีกว่านะครับ Continental ใน Boston สิบสอง มาเต็มแผ่นแบบนี้นะครับ อยู่ที่บริเวณด้านหน้าเท้านะครับ แล้วก็บริเวณส้นเท้าก็จะลากลงมาลักษณะแบบนี้ ในขณะที่ในรุ่น สิบสาม เนี่ย Continental จะมาอยู่ที่บริเวณข้างเท้าด้านใน ตรงนี้ เห็นไหมตรงนี้ แล้วฝั่งด้านนอกตรงนี้จะเป็น Light Traction Light Traction อยู่ที่ไหน มาจากที่ไหนครับ มาจาก Pro สี่ ไง Pro สี่ มี Light Traction อ่า นี่เขาก็จะมาแทรกไว้ฝั่งนี้นะครับ นี่ตรงนี้ ก็จะต่างกันและ outsole ต่างกัน นะ ความหนาของ outsole เป็นยังไงบ้าง ส่องด้วยสายตา เออ หนาพอๆกัน <laughs> หนาพอๆกันนะครับ ดูแล้วไม่ได้ต่างกันมากอย่างชัดเจนนะฮะ โอเค แล้วก็มีเพื่อนๆถามมาเหมือนกันครับว่าหน้าผ้าเป็นยังไงนะครับ จับสัมผัสหน้าผ้าของรุ่นที่ สิบสาม แล้วเนี่ย กับรุ่น สิบสอง feel คล้ายๆกันนะ แต่รู้สึกว่ารุ่น สิบสาม จะนุ่มกว่านี้เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวตอนใส่มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ว่าตอนที่ใส่มันเป็นยังไงบ้าง แบบพอเท้าเข้าไปอยู่ข้างในแล้วแบบขยับนิ้วเท้าแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ระหว่างรุ่น สิบสาม กับรุ่น สิบสอง นะครับ ต่อมาบริเวณรอบข้อเท้าตรงนี้ที่เป็นจุดเปลี่ยนเลยนะ ผมว่าในรุ่นที่ สิบสอง เนี่ย สิบสอง รุ่นนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกต นี่ รอบข้อเท้านะ เขาจะมาเป็นลักษณะแบบนี้ คือบางๆนะ แล้วก็มีบุนุ่มด้านใน เพิ่มความกระชับ ตรงนี้ก็บางหมดเลย แล้วก็มีจะงอยแบบนี้โชว์ขึ้นมานะ แล้วก็ลิ้นรองเท้าก็เป็นแบบบาง เห็นนะ บางหมดเลยนะครับ ส่วนในรุ่น สิบสาม เนี่ย เปลี่ยนใหม่ไว้ นี่ ดู ลิ้นรองเท้าก็หนาขึ้นนะครับ หนาขึ้น หนาขึ้นนะ รอบข้อเท้าตรงนี้ก็บุหนาขึ้นนะครับ แล้วตรงนี้ไม่มีแล้วนะ จะงอยไม่มีนะครับ ตัดทิ้งไปเลยนะครับ อืม เนี่ยเป็นอีกจุดที่ต่างกันระหว่างสองรุ่นนี้นะครับ ส่วนอ่าอีกจุดหนึ่งที่ผมบีบตรงบริเวณ heel counter นะครับ รุ่น สิบสาม ดูมีโครงที่แข็งกว่านะ น่าจะช่วยล็อกข้อเท้าอะไรกระชับข้อเท้าได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ทีนี้มาต่อกันที่สเปคของ สอง รุ่นบ้างนะครับ ระหว่างรุ่น สิบสาม กับรุ่น สิบสอง เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ รุ่นที่ สิบสาม เนี่ยส้นเท้าจะสูงอยู่ที่ สามสิบหก หน้าเท้าสูง สามสิบ นะครับ drop อยู่ที่ หก ครับ น้ำหนัก สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัมในขนาด สิบ ยู เอส นะครับ ราคา ห้าพันแปดร้อย บาท ส่วนของรุ่น สิบสอง เนี่ยนะครับ ส้นเท้าสูง สามสิบแปด หน้าเท้าสูง สามสิบเอ็ด drop เจ็ด นะครับ น้ำหนัก สองร้อยเจ็ดสิบ กรัมในขนาด สิบ ยู เอส นะ ก็ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ส้นเท้าก็จะต่ำลงมาหน่อยนะครับ ในรุ่นที่ สิบสาม นะครับ ต่ำลงมาประมาณ สอง มิล แต่ drop ก็จะลดลงมาด้วยนะครับ จากเดิม drop เจ็ด อยู่ที่ drop หก นะครับ แล้วก็น้ำหนักเท่าเดิมไม่ต่างจากเดิมมากนักนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังความเห็นของผมใส่คู่นี้ Boston สิบสาม ทดสอบแล้วเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะเทียบกับรุ่นที่ สิบสอง ด้วยนะครับ ว่ามันต่างกันยังไงบ้างนะต่างกันหรือเปล่านะครับผม โอเค ไปฟังกันครับโอเคครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวไปฟังผม fitting รองเท้าคู่นี้กันก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับ adidas Adizero Boston สิบสาม ครับ แล้วก็ลองเทียบกับ Boston สิบสอง ด้วยนะ ว่า fitting กันแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมเชิญครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวมาดู fitting ของเจ้าตัว Boston สิบสาม กันหน่อยนะครับ fitting ของ Boston สิบสาม นะครับ ผมเท้ายาว สองหกห้า นะครับ ผมใส่ที่เบอร์ สิบ ยู เอส นะครับ เก้าจุดห้า ยู เค หรือว่า สองแปดศูนย์ นะครับ ผมบวกมา หนึ่งจุดห้า เซนนะบวกมา หนึ่งจุดห้า เซน มันจะเหลือประมาณนี้ นี่ นี่เหลือเหมือนกับเหลือประมาณหนึ่งเซนนะเพื่อนๆ เออ แอบเหลือน้อยเหมือนกันนะ ผมว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่มั่นใจเรื่องไซส์นะครับ อาจจะไปลองที่ร้านนะครับ แล้วก็เผื่อมาจุดห้าก็น่าจะดีนะ จริงๆบวกหนึ่งเซน ผมว่าถ้าบวกหนึ่งเซนเนี่ยมันจะเหลือสักประมาณนี้ นี่บวกมาสักจุดห้าก็เลยเหลือประมาณนี้ ผมว่าตอนนี้กำลังดี ประมาณหนึ่งนิ้วโป้งแนวนอนแบบนี้นะครับ ทางนี้ทั้งนั้นคือผมคิดว่าขึ้นอยู่กับเพื่อนๆ บางคนอาจจะถนัดรองเท้าที่มันกระชับกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมจะชอบให้มันเหลือพื้นที่ บริเวณหน้าเท้าเยอะหน่อยหนึ่งนะ ก็จะเหลือประมาณสัก ประมาณนี้นะ บวกมา หนึ่งจุดห้า เซนนะครับ หน้าเท้ากว้างดีนะครับ แหม ใส่สบายเลย ขยับนิ้วเท้าได้แบบอิสระมากๆนะครับ ขยับได้ทั้งห้านิ้วเลย ขยับซ้ายขยับขวาได้ด้วย นะ ก็ไม่มีปัญหานะครับ เรื่องของบริเวณข้างเท้าแล้วก็หน้าเท้านี่ยังเหลือด้วย เนี่ยยังเหลือจับผ้าได้แบบเต็มๆเลย เหลือเยอะดีนะครับ ถัดมานะครับ บริเวณที่เป็น เชือกบ้างนะครับ เออ แอบติงนิดนึงเชือกสั้นไปหน่อยนะฮะ พอมัดถึง runner loop แล้วเนี่ย โอ้โห เหลือ เหลือกระจิ๊ดเดียวเองอะ มัดปมเล็กๆได้แบบแค่เนี้ย น้อยมากนะครับ เออ ก็จะประหยัดเชือกกันทำไม <laughs> เผื่อเชือกให้ยาวกว่านี้อีกนิดนึงก็น่าจะดีนะฮะ โอเคนะครับ ลิ้นรองเท้านะปันปรับใหม่นะ ให้มันหนาขึ้นนะครับ ก็ใส่สบายขึ้น รอบข้อเท้าตรงนี้ก็บุนุ่มหมดเลยนะครับ กระชับขึ้นแบบชัดๆเลย ถ้าเทียบกับรุ่น สิบสอง ตรงนี้ถือว่ากระชับขึ้นทำมาได้ดีนะ ปรับมาได้ดีนะครับ โอเค วิ่งแล้วมันก็ไม่มีปัญหาเรื่องส้นหลุดนะครับ ผม อ่ะ เดี๋ยวเราลองดัน เท้าไปข้างหน้าก็จะเหลือประมาณนี้ นี่ แบบนี้นะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ fitting ของเจ้าตัว Boston สิบสาม ครับ ตอนนี้เรา fitting เทียบกันดูหน่อยนะครับ ระหว่าง สอง รุ่น รุ่น สิบสาม กับรุ่น สิบสอง นะครับ อันนี้ผมใส่ที่ไซส์เท่ากันเลยนะ เท้าผมยาว สองหกห้า ผมเลือกที่ สองแปดศูนย์ นะครับ ซึ่งจะตรงกับ Adidas ที่เบอร์ เก้าจุดห้า ยู เค หรือ สิบ ยู เอส นะครับ เพราะนั้น สอง คู่นี้ขนาดไซส์เท่ากัน พื้นที่ภายในเป็นยังไงบ้าง เหลือหน้าเท้านะครับ อ่า นี่ประมาณนี้นะฮะ เหลือ ค่อนข้างเยอะกว่า ครับ คือ สิบ สิบสอง เนี่ยผมว่าตรงไซส์ได้ แต่ สิบสาม เนี่ยอาจจะต้องบวกสักจุดห้า น่าจะ น่าจะดีกว่านะครับเพื่อนๆครับ เอ่อ แล้วก็เพราะว่าไอ้ตรงนี้แหละ ไอ้ตรงนี้ที่มันทำให้ต่างเพราะไอ้ตรงนี้ ไอ้ตรง บริเวณรอบข้อเท้าด้านหลังเนี่ยครับ ที่เขาบุนุ่มหนาชัดขึ้นเนี่ย พอมันกระชับขึ้น ภายในรองเท้าเนี่ยมันก็เลยอาจจะสั้นลงครับ เพราะฉะนั้นถ้า ใครเคยใส่ Boston สิบสอง มาเบอร์อะไรนะครับ แนะนำว่าอาจจะไปลองที่ร้านดูนะครับ แล้วก็ลอง บวกไปสักจุดห้านะ ผมว่าน่าจะลงตัวกว่านะครับ แต่ ข้างในตรงนี้นะ เออไม่ต่างจากเดิมมากนะครับ ไม่ต่างกันหน้าเท้าทุกอย่างขยับนิ้วเท้าได้สบายทั้งคู่เลยนะไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็เชือกรองเท้าเนี่ย รุ่นสิบสามให้มาสั้นกว่ารุ่นสิบสอง <laughs> แล้วก็บริเวณลิ้นรองเท้านี่เป็นแบบบาง แบบบางนะ แต่คู่นี้ปัญหาคือหลายๆคนเจอคือส้นหลุดเวลาวิ่งรุ่นสิบสองนะครับ เนี่ยยังถึงตอนนี้ผมยังรู้สึกเลยว่ามันไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่ โดยเฉพาะบริเวณตรงนี้ตรงแถวๆนี้ เพราะมันมันนิดเดียวมันหลุดเลยนะแต่ตรงนี้คือมันยังพอมีโฟมบุนุ่มรองรับได้เยอะตรงนี้ถ้ามันหลุดขึ้นมานิดนึงมันคือมันมีโอกาสหลุดได้สูงมากนะครับ มันก็ต้องรัดตรงนี้ให้แน่นๆหน่อยนะครับโอเค fitting ของทั้งสองคู่นี้ Boston สิบสองกับสิบสามก็ประมาณนี้ ถ้าแนะนำไปที่ร้านไปลองก่อนนะครับ ถ้าเคยใครใส่สิบสองมาให้บวกสักจุดห้าดูกับรุ่นสิบสามว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ เมื่อกี้เรา fitting การสวมใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมยืนขึ้นมาอยู่บนรองเท้า Boston สิบสาม แล้วเรียบร้อยนะครับพอยืนขึ้นมาปุ๊บก็โอเคยืนได้แบบเต็มๆสบายๆไม่มีปัญหา แพลตฟอร์มของรองเท้า Boston เนี่ยมันกว้างมันยืนได้แบบโอเคผมไม่รู้สึกถูกดันอุ้งเท้าไม่มีนะครับแล้วก็ส้นเท้าอย่างที่บอกว่ามีการปรับมาใหม่นะให้มันกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้มาพูดถึง feeling ของโฟมกันบ้างก็แล้วกันผมขออนุญาตเทียบกันเลยก็แล้วกันนะกับรุ่นสิบสองนะครับไหนๆก็มันเป็นรองเท้ามหาชนที่หลายๆคนชอบกันนะครับก็เอามาเทียบกันเลยก็แล้วกัน feeling ของโฟมมีการเปลี่ยนนะครับจากเดิมเนี่ย ความสถานเดิมๆที่มันเคยมีอยู่ในรุ่นสิบสองนะครับพอมารุ่นสิบสามเนี่ยผมว่าเหมือนมันนุ่มขึ้นมันปรับมาให้มันนุ่มขึ้นให้มันรู้สึกวิ่งแล้วสบายเท้ามากขึ้นแต่มันไม่ได้ปรับแบบกระโดดนะไม่ได้ปรับแบบหน้ามือเป็นหลังเท้าอะไรเงี้ยมันไม่ได้ปรับความรู้สึกจนห่างขนาดนั้นนะครับมันปรับขึ้นมานิดเดียวมันให้รู้สึกว่านุ่มขึ้นมาหน่อยนึงนะครับคือถ้าเรายืนอยู่บนพื้นรองเท้าทั้งสองคู่ตอนนี้ผมยืนแล้วผมลองขย่มดูนะ ทั้งสิบสองกับสิบสามเนี่ยผมใส่สิบสองเท้าขวาใส่สิบสามเท้าซ้ายนะครับยืนขย่มดูผมจะรู้สึกว่าเราขย่มบนสิบสามจะง่ายกว่าง่ายกว่านี้นี่คือมันนุ่มลงไปมากกว่ามันยุบตัวลงไปอ่ะมากกว่ารุ่นสิบสองพอ feeling ของโฟมมันถูกปรับจูนมาให้มันนุ่มขึ้นประมาณนี้ผมว่ามันช่วยให้หลายๆคนที่อาจจะเคยไม่ชอบ Boston สิบสองเพราะว่ามันกระด้างไปเนี่ยอาจจะหันมาสนใจ รุ่นสิบสามก็ได้แต่โฟม Lightstrike Pro ในรุ่นสิบสามนะครับผสมกับ Lightstrike รุ่น หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยถ้าเทียบกันกับรุ่นสิบสองแล้วเนี่ยผมว่าการตอบสนองอะไรไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ มีแค่รู้สึกว่าเออใส่แล้วมันสบายขึ้นใส่แล้วมันวิ่งแล้วมัน ไม่สะท้านเหมือนเดิม แต่การตอบสนองอะไรทุกอย่างเนี่ยมันใกล้เคียงจากเดิมมากๆ ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลย ก็น่าจะช่วยขยายฐานของ Boston ให้มากขึ้นแหละ หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยชอบในรุ่น สิบสอง มาก่อนเงี้ยพอมารุ่น สิบสาม ได้รู้สึกว่าเออมันใส่สบายขึ้นนะนุ่มขึ้นนิดนึงนะอะไรเงี้ยอาจจะชอบก็ได้นะครับ คือ Boston เนี่ยถูกปรับมาเป็นครั้งที่ สาม ในรุ่น สิบสอง ซึ่งมันปรับมาได้ดีมากๆ มันเหมือนเป็นจุดลงตัวของมันแล้วครับ ว่ามันเป็น character แบบนี้ character ที่ใช้สำหรับซ้อมทำความเร็ว ใช้สำหรับเพื่อในวันแข่งขันได้ด้วยนะครับ เป็นรองเท้าที่อเนกประสงค์มากๆเนี่ยแล้วก็ character ที่สับแล้วสนุกวิ่งแล้วตอบสนองดี ตบแล้วเปรี้ยงตบแล้วเปรี้ยงไป แม้จะไม่เปรี้ยงปร้างเท่ากับพวก Adios Pro สาม อะไรแบบนี้แต่ character แบบนั้นมันถูกปรับจูนมาจนชัดเจนไปแล้วเรียบร้อยนะครับ พอมาในรุ่น สิบสาม เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ สี่ หลังจากการ transform มานะ ผมว่าเขาก็คงพยายาม keep character เดิมๆไว้ไม่ให้มันต่างไปจากเดิมมาก ก็พยายามปรับจูนตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อย เพื่อให้มันสามารถขยายฐานลูกค้าให้ได้มากขึ้น เพราะนั้นใครที่เคยใส่รุ่น สิบสอง มาก่อนนะครับ ผมว่าไปต่อรุ่น สิบสาม ได้สบายๆ ไม่มีปัญหา ไม่ต้องปรับตัวไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ส่วนใครที่ไม่เคยลอง Adizero รุ่น สิบสอง มาก่อน ก็มาลองรุ่น สิบสาม ได้ ส่วนใครที่เคยมีปัญหาส้นหลุดเท้านะครับในรุ่น สิบสอง มาก็มารุ่น สิบสาม ผมว่าเขาแก้ปัญหาตรงนี้ได้เบ็ดเสร็จแล้วเรียบร้อยอ่ะมันใส่แล้วกระชับขึ้น แล้วก็วิ่งแล้วสบายขึ้นด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่บอกว่าฉันชอบ feeling แบบนี้ ฉันอยากได้ feeling แบบนี้อยู่นะครับในรุ่น สิบสอง เดิมนะครับ ผมว่าลำบากแล้ว พอมารุ่น สิบสาม รู้สึกว่ามันนุ่มไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ผมก็ยังยืนยันนะมันไม่ได้นุ่มขนาดแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือนะ คือมันยังมี character เดิมๆของมันอยู่นะครับ มันออกแนวแน่นนะ แล้วมันมีความนุ่มที่ซ่อนอยู่ตรงบริเวณชั้นบนที่เป็น Lightstrike Pro นะครับ แล้วก็ตอบสนองได้ดี อาจจะไม่ไหลมากนะครับ เพราะว่าทรง rocker ไม่เยอะ เพราะนั้นคู่นี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับการที่เอาไว้ซ้อมทำความเร็ว ซ้อม tempo ซ้อม interval training หรือจะใส่ easy มันก็พอไหวนะ พอไหวอยู่นะครับ แต่มันมีคู่อื่นนะ ถ้าเกิดเรา shoe rotation ดีๆของ Adizero มันจะมี Adizero เอส แอล สอง เนี่ยใส่สำหรับ one easy แล้วก็ one recovery ส่วนเจ้า Boston เนี่ยก็คือ all around มันทำได้ทุกอย่าง มันจะเป็น easy ก็ได้ มันจะไป tempo ก็ได้ interval training มันก็เอาอยู่นะครับ หรือจะใช้ในวันแข่งขันเลยก็ได้ ไม่มีปัญหา ก็คู่นี้มันอเนกประสงค์มาก range ในการใช้งานมันยาว มันใช้งานได้หลากหลาย คุ้มแบบซื้อคู่เดียวจบได้เลยสบายๆ ส่วนคู่นี้จะไม่เหมาะกับใครนะครับ ก็คือใครอยากได้แบบเปรี้ยงปร้างแบบโอ้โห เด้งสนุกตอบสนองดีๆนะครับอ่าไม่ได้คู่นี้ไม่ได้ไม่เป็นแบบนั้น มันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ใครที่อยากได้นุ่มๆแบบนุ่มเลย นุ่มยวบเลย คู่นี้ก็ไม่ตอบโจทย์แน่นอน มันไม่ได้แบบนุ่มยวบเด้ง เหมือนกับ Adios Pro สี่อ่ะมันไม่เป็นแบบนั้นนะครับ ก็เป็นความเห็นของผมกับรองเท้าคู่นี้นะครับ Adizero Boston สิบสาม แล้วก็เทียบกับ Boston สิบสอง ด้วย เดี๋ยวเราต้องไปเทียบกับอีกคู่นี้เป็นฝาแฝดฝาแฝดเรื่องราคานะ ห้าพันแปดร้อย บาท Adizero Evo เอส แอล นะครับ Boston สิบสาม กับ Evo เอส แอล เนี่ย วางตำแหน่งทางการตลาดเป็นยังไงบ้างในราคาที่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวไปลองเทียบกันดูครับ กลับมาที่สตูดิโอของเราแต่เมื่อกี้ความเห็นของผมนะหลังจากที่เทียบรุ่น สิบสอง กับรุ่น สิบสาม ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ มาต่ออีกรุ่นหนึ่งไหนๆก็ไหนๆละ เทียบกับคู่นี้กันดีกว่า นี่ Evo เอส แอล ครับเพื่อนๆครับ เทียบกันเองเนี่ยว่า Evo เอส แอล กับ Boston สิบสาม ในราคาที่เท่ากันเนี่ยนะครับ ห้าพันแปดร้อย บาทเท่ากันเลย แล้วตอนนี้วางขายแล้วทั้งคู่นะ มัน จะเลือกคู่ไหนดี เราจะเลือกคู่ไหนดี ระหว่าง Boston สิบสาม กับ Evo เอส แอล นะครับ ผมคิดว่าเป็นคำถามที่หลายๆคนคงคาใจอยู่นะฮะ ก็ลองฟังรีวิวผมเพื่อประกอบการตัดสินใจก็แล้วกันนะครับ มาจุดเด่นของทั้งสองรุ่นนี้นะครับ ต่างกันยังไงบ้าง โฟมใน Evo เอส แอล ใช้เป็น Light Strike Pro แบบเต็มๆ เต็มๆเลยนะฮะ แต่ยังไม่รู้ว่าโฟมใน Light Strike Pro อันนี้ผมยังไม่ confirm นะ ผมก็แค่ได้ยินข่าวมาว่าไอ้รุ่นนี้ Evo เอส แอล เนี่ยมันใช้โฟม Light Strike Pro ที่อยู่ใน Adios Pro สาม ส่วน Light Strike Pro ที่อยู่ใน Boston สิบสาม เนี่ยใช้ Light Strike Pro สี่ ใช้ Light Strike Pro ที่อยู่ใน Adios Pro รุ่นที่สี่นะครับ เพราะ feeling ของ Pro สาม กับ Pro สี่ ต่างกันเลยนะฮะ Light Strike Pro เหมือนกันแต่ feeling ต่างกันปรับจูนมาต่างกัน แต่ไม่ confirm นะ อันนี้แค่เคยได้ยินข่าวมา แต่ยังไม่ confirm เหมือนกัน เดี๋ยวลองไปเทียบกันเดี๋ยวก็รู้ว่ามันต่างกันหรือเปล่านะครับ ต่างกันยังไงบ้างนะฮะ แล้วก็จุดต่างอีกจุดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือใน Boston สิบสาม เนี่ยนะครับ จะมี Energy Rod แดนและมีโฟมอีกหนึ่งชั้น นั่นก็คือ Light Strike สองจุดศูนย์ ในขณะที่ Evo เอส แอล ไม่มี ไม่มี Energy Rod นะครับ แต่จะมีแผ่น แผ่นไนลอน อยู่ตรงกลาง แผ่นประมาณคืบหนึ่งเนี้ยอยู่ตรงกลาง เป็นแกนของรองเท้าเพื่อไม่ให้รองเท้ามันบิดตัวให้รองเท้ามันมีความมั่นคงเข้ามาหน่อย แต่ไม่ได้มี Energy Rod นะครับ แล้วก็ไม่มี Light Strike อยู่ด้วย เป็น Light Strike Pro แบบเต็มๆเลยนะฮะ อ่ะ ดูดีไซน์ของสองคู่นี้เป็นไงบ้างครับ ดีไซน์ก็ออกมาแบบโทนใกล้ๆกันนะ คล้ายๆกันเลยเนาะ ไม่ต่างกันมากนะครับ ดู outsole outsole ฝั่งนี้เป็น Continental เต็มๆเลย ฝั่งนี้เป็น Continental ผสมกับ Light Traction และดูความหนา ความหนา เป็นยังไง ดูแล้ว ความหนาดูเหมือนว่า Boston สิบสาม จะหนากว่าเล็กน้อยนะครับ อืม ต่อนะครับ รอบข้อเท้าของทั้งสองคู่นะครับ โครง heel counter จับบีบแล้ว เออ แข็งพอๆกัน ไม่ต่างกันมาก บุรอบข้อเท้าลักษณะเดียวกันนะครับ ถ้าในรุ่น สิบสอง Boston สิบสอง เนี่ยบุรอบข้อเท้าจะไม่เหมือนกับ Evo เอส แอล นะ แต่พอมารุ่น สิบสาม ทำเหมือนกันเลยนะบุรอบข้อเท้าตรงนี้นุ่มๆ มีโฟมบุนุ่มเหมือนกัน ลิ้นรองเท้าก็มีปริมาณความหนาที่แตกต่างกันด้วยนะครับ Evo เอส แอล จะบางกว่า Boston สิบสาม ครับเพื่อนๆครับ โอเค หน้าผ้าเป็น Engineer Mesh แต่จับสัมผัสแล้วเนี่ย ผมคิดว่า อืม จับสัมผัสแล้วเนี่ยต่างกันนะ และดูความโปร่งความโล่งของตัวรุ่น Boston สิบสาม จะดูจะโปร่งกว่าโล่งกว่าตัว Evo เอส แอล นะครับเพื่อนๆ อ่ะ Boston สิบสาม นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ส้นเท้าสูง สามสิบหก หน้าเท้าสูง สามสิบ นะครับ drop อยู่ที่ หก นะครับ น้ำหนัก สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัมในขนาด สิบ ยู เอส ส่วน Evo เอส แอล ส้นเท้าสูง สามสิบแปด หน้าเท้าสูง สามสิบสอง drop หก เหมือนกันนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสอง กรัม สองสามสอง กับ สองเจ็ดศูนย์ ต่างกันประมาณ สาม เกือบ สี่สิบ กรัมนะ เอาเรื่องนะ น้ำหนักคู่นี้ Evo เอส แอล จะเบากว่าประมาณเกือบเกือบสี่สิบ กรัม ในขณะที่โฟมหนากว่าด้วยนะครับ โฟมจะหนาอยู่ที่ สามสิบแปด มิล ในขณะที่ Boston สิบสาม เนี่ยหนาอยู่ที่ สามสิบหก มิล ต่างกันประมาณ สอง มิล drop เท่ากันนะครับคือ drop หก นะครับ สเปคก็ประมาณนี้ราคาเท่ากัน ห้าพันแปดร้อย บาท ไปฟังความเห็นของผมกันได้นะครับว่า สอง คู่นี้ Boston สิบสาม กับ Evo เอส แอล นั้นเทียบกันแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเชิญเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ยืนอยู่บนรองเท้าสองข้างนะครับ ผมยืนอยู่บน Boston สิบสาม ที่เท้าซ้ายแล้วก็ Evo เอส แอล ที่เท้าขวา ความสูงผมรู้สึกว่าความสูง ไอการรู้สึกถึงความสูงได้เนี่ยแสดงว่ามันต้องมีโฟมฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่อาจจะยุบตัวลงไปนะครับ นั่นก็คือ Boston สิบสาม เฮ้ย แปลกนะนะ คือยืนเฉยๆเนี่ยรู้สึกว่า Boston สิบสาม เนี่ยถ้าเราออกแรงกดนะมันดันนุ่มกว่าอีก เออ มันดันนุ่มกว่าตัว Evo เอส แอล ซะด้วยซ้ำนะครับ เออ ก็แปลกดีนะครับ ส่วนเรื่อง fitting อะไรพวกนี้ผมว่ามันคล้ายๆกันนะ ก็บริเวณหน้าเท้าขยับนิ้วเท้าได้อิสระทั้งคู่นะครับ แล้วก็ผมยืนอยู่บนบนรองเท้าทั้งสองคู่ยืนได้แบบเต็มๆ สบายๆ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ไม่รู้สึกถูกดันอุ้งเท้าไม่มีนะครับ แค่รู้สึกว่าพื้นของ Evo เอส แอล พอเรายืนแล้วรู้สึกเราสูงกว่านิดนึงนะ feeling ของโฟมบ้างนะครับ โฟมเป็นยังไงบ้าง Lightstrike Pro แบบเต็มๆเนี่ย เอาจริงๆมันไม่ได้นุ่ม เขาไม่ได้ปรับจูนสูตรมาให้นุ่มเด้งเหมือนกับตัว Pro สี่ นะครับ แต่มันมีความ firm ผมรู้สึกสัมผัสได้ตรงนี้นะว่า พอเราใส่ยืนเทียบกันแล้วระหว่างสองคู่เนี่ยครับ มันใกล้เคียงกันมากนะ แต่ Boston สิบสาม แอบนุ่มกว่านิดนึงด้วยนะ แล้วก็การตอบสนองอะไรตอนที่วิ่งเนี่ยครับ ใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกันจริงๆนะครับ ตอนที่วิ่งแบบรู้สึกได้เลยครับ ว่าเออเฮ้ยคู่นี้สองคู่นี้มันทำไมมันทำ feeling มา มันใกล้ๆกันมากนะครับ แต่ Evo เอส แอล มันผมว่ามันมันมีจุดหนึ่งที่ ที่รู้สึกได้ถึงความลื่นไหลในจังหวะการก้าวในจังหวะที่แบบเรา toe off ไปข้างหน้าเนี่ยเรารู้สึกว่าตัว Evo เอส แอล มันจะทำได้ smooth กว่า ถ้าเทียบกันกับตัวของ Boston สิบสาม นะครับ รู้สึกว่า smooth กว่า พุ่งแบบ toe off ไปข้างหน้าเนี่ยรู้สึกว่ามันไปได้ง่ายขึ้น อาจจะเพราะว่าองศาของตัวรองเท้า Evo เอส แอล ก็ได้นะครับ ที่มันปรับด้านหน้าให้มันเชิดขึ้นมากกว่าอะไรเงี้ยครับ ทีนี้มันเป็นเรื่องยากแล้ว ผมคิดว่าหลายๆคนคงมีคำถามอยู่ในใจว่าแล้วเราจะเลือกคู่ไหนดีระหว่าง Boston สิบสาม กับ Evo เอส แอล ราคาเท่ากัน ห้าพันแปดร้อย บาทเท่ากันนะครับ ถ้าเอาตัดถ้าถ้าพูดเรื่องดีไซน์ก่อนนะ ถ้าพูดเรื่องดีไซน์เนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่ชอบดีไซน์ของ Evo เอส แอล นะครับผมก็เชียร์ว่าไปเลย คือไม่ต้องมานั่งภาวะพะวงว่าแล้วฉันจะเอา Boston สิบสาม ดีไหมจะทนไหมจะยังไงเอ่อไม่ต้องเลยครับ ผม encourage คือผมพยายามผมเชียร์นะ ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบดีไซน์รองเท้าคู่ไหนแล้วนะครับ แล้วคือมันมันชอบดีไซน์อะเรื่อง performance บางทีค่อยว่ากันนะ แต่ชอบดีไซน์ไปแล้วเนี่ยครับ บางทีมันมันหักหัวยากอะแล้วสุดท้ายถ้าเกิดพอเพื่อนๆหักหัวปุ๊บแล้วมันก็จะกลับมานั่งแบบเซ็งว่าเฮ้ยทำไมเราไม่เอาคู่นั้นที่เราชอบดีไซน์ของมันเราอยากใส่มันออกไปวิ่งทุกวันอยากจะใส่มันไปเที่ยวด้วยอะไรเงี้ยเพราะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบดีไซน์นะครับสองคู่นี้ราคาเท่ากัน Boston สิบสาม กับ Evo เอส แอล ไม่ต้องสนเรื่องความทนทานนะ ซึ่งแน่นอน Evo เอส แอล ผมคิดว่ามันทนทานน้อยกว่า เพราะว่าพื้น outsole เนี่ยบางกว่า อย่างเห็นได้ชัดนะครับ ยังไงก็ให้ไป Evo เอส แอล เลยครับ จะได้มีกำลังใจออกไปวิ่ง จะได้มีกำลังใจใส่มันทุกวันแบบรู้สึกดีใจที่ได้ใส่มันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย และดีไซน์ก็ยอมรับนะว่าดีไซน์มันมันดูเรียบกว่านะครับ ใส่ใช้งานได้หลากหลายกว่า จะใส่ในชีวิตประจำวันก็ได้ จะใส่ในวิ่ง ใส่ไปเที่ยว ใส่ไปอะไรก็ได้หมดนะครับ เออ ถ้าชอบดีไซน์นะ ผมว่าฟันธงไปเลย ไป Evo เอส แอล เถอะครับ ไม่ต้องมานั่งคิดอะไรเยอะนะฮะ แต่พังก็ซื้อคู่ใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร แต่ให้มีความสุขกับการออกไปวิ่งดีกว่านะครับ โอเค แต่ถ้าเกิดใครเน้นเรื่อง performance นะ เน้นการใช้งานที่แบบทนทานถึกๆหน่อย ผมว่าตัวของ Boston สิบสาม เนี่ยนะครับ ยังคงตอบโจทย์ได้ แต่ถ้าให้ดีก็ซื้อ สอง คู่ คู่หนึ่งก็ใส่เที่ยวด้วย ใส่ใส่เที่ยวด้วย ใส่ทำงานแล้วก็ใส่ไปวิ่งด้วยบ้าง ก็อย่างเช่นใช้ Evo เอส แอล ไปนะครับ ส่วนวันไหนอยากจะ training หนักๆนะครับ หรือลงแบบ race อะไรเงี้ย ก็อาจจะเอาเป็น Boston สิบสาม ไปก็ได้ <laughs> เชียร์ให้ซื้อ สอง คู่อีกแล้ว ผมว่าตอนนี้ Adidas ก็วางตำแหน่ง สอง คู่นี้ต่างกันแล้ว จริงๆเราเห็นจากพวก ad commercial ต่างๆที่เราเห็นนะครับ Evo เอส แอล มันจะหนักไปทางพวก sneaker sneaker running อะครับ คือเป็นแบบ lifestyle running ใส่แบบครอบคลุมหลากหลายนะครับ เน้นไปที่ lifestyle มากกว่าที่จะไปทาง performance นะครับ ส่วน Boston ก็คือมันออกไปทาง performance มากกว่า lifestyle มันชัดเจนมากเขาแบ่ง ผมว่าเขาแบ่งให้มันชัดแล้วสองคู่นี้มันจะมี position ที่ต่างกัน ก็อยู่ที่เพื่อนๆครับว่าเลือกคู่ไหนนะโดยรวมผมว่าไม่ได้ต่างกันอย่างแบบชัดเจนมากๆ มันมีเรื่องของความทนทานที่เป็น outsole นี่แหละนะครับที่น่าจะต่างกันอ๋ออีกจุดหนึ่งอันนี้มันเป็นจุดที่ควรปรับปรุงผมไม่แน่ใจว่าสีใหม่ๆมาปรับหรือยังนะครับ Adizero Evo เอส แอล ลิ้นรองเท้าจะสั้น แล้วก็ล่นลงไปอยู่บริเวณหลังเท้า ถ้าใช้นานๆมันจะถลอก คือผมเจอปัญหานี้เท้าผมมีปัญหาคือ พอมันล่นลงไปมากๆเข้าเนี่ยครับ มันจะเสียดสีกับบริเวณหลังเท้าบริเวณ ตรงนิ้วโป้ง ตรงนิ้วโป้ง ขึ้นมาเหนือนิ้วโป้งมานิดหนึ่งนะถลอกเลยอะคือหนังเปิดอะ ไม่รู้ว่ารุ่นสีใหม่ๆมันแก้หรือยังนะ ใครเจอปัญหานี้ก็คอมเมนต์บอกกันทีนะครับ อันนี้เป็นจุดหนึ่งนะครับ ส่วน Boston สิบสามเนี่ยไม่เจอปัญหาเรื่องนี้เลยนะครับ ผมว่าเขาปรับลิ้นรองเท้าอะไรมาได้แบบดีแล้วนะครับ โครงสร้างภายในทุกอย่างมันโอเคกว่าเยอะนะก็ Evo เอส แอล คงไม่ได้เน้นให้แบบวิ่งมากๆมั้ง เน้นแบบ ใส่ชิคๆเที่ยวแล้วก็วิ่งสักห้าโลสิบโลเงี้ยวิ่งมากกว่านั้นเดี๋ยวจะถลอก อันนี้ไม่รู้เดานะครับ อันนี้อาจจะเป็นอาจจะเป็นเพราะว่าเท้าผมคนเดียวก็ได้ที่เจอปัญหาแบบนี้ เท้าเพื่อนๆอาจจะไม่เจอปัญหาแบบผมก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาสรุปกันหน่อยดีกว่านะครับว่า Boston สิบสอง สิบสาม แล้วก็ Evo เอส แอล วันนี้ เออจะซื้อคู่ไหนดี เพราะว่า Boston สิบสอง ก็ราคาลดลงมาเยอะนะ เพื่อนๆหลายๆคนคงเห็นราคาแบบลดลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองพันเก้าร้อย วันก่อนผมเจอที่ที่ที่ร้านเอ่อ ที่ร้านจำไม่ได้ละ เห็นไลฟ์แวบๆเพื่อนส่งเข้ามา เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็มีนะครับ Boston สิบสอง ถ้าเทียบกับ Boston สิบสาม ซื้อคู่ไหนดี ถ้าเรื่อง performance เรื่องความแตกต่าง feeling อะไรผมว่าไม่ต่างกันมาก สิบสอง ยังใช้งานได้ดีอยู่ แต่ สิบสอง เนี่ยปัญหาที่อาจจะเจอก็คือถ้าเป็นสีเก่าๆนะครับที่มันออกมานานแล้วเนี่ยมีเพื่อนๆหลายคนเจอเรื่องโฟมปรินะครับ อันนี้ต้องลองเช็คกันดีๆ ถ้าเป็นสีใหม่ๆหน่อยเขาอาจจะไม่ลดเยอะ อาจจะลดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย แต่ผมคิดว่าถ้าลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพื่อนๆยังพอไหวแล้วก็ budget ได้อยู่นะครับ ก็อาจจะพิจารณาลองดู Boston สิบสอง ก็ได้เป็นทางเลือกนะครับ ลดลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ก็ลดประหยัดลงไปพันพันกว่าบาทเลยนะเออพันกว่าบาทนะครับ เอาไปซื้อถุงเท้าซื้อเสื้อผ้าอะไรพวกนี้เพิ่มก็ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบดีไซน์ใหม่ก็คงต้องไป Boston สิบสาม แหละ ไม่มีปัญหา ไม่ต้องคิดเยอะนะฮะแล้วก็นะเรื่องความทนทานผมคิดว่ามันทนทานแน่นอนอยู่แล้วนะครับ Boston นี่ก็คือขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน หลายคนก็ใช้งานกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็พื้นก็ค่อนข้างหนาทีเดียว ส่วน Evo เอส แอล ถ้าใครไม่ได้เน้นวิ่งแบบ serious runner มากๆนะครับ เน้นแบบไลฟ์สไตล์หน่อยนะใส่วิ่งด้วยทำงานไปเที่ยวทำไอคือใส่เป็นคู่เดียวแบบไปทุกๆอย่างทุกๆที่ก็ Evo เอส แอล ก็ได้ ก็ตอบโจทย์นะแค่เรื่องความทนทานอาจจะน้อยกว่านะอ๋ออีกจุดหนึ่งที่ดีกว่าด้วยคือ Evo เอส แอล น้ำหนักเบากว่าด้วยนะครับ สองร้อยสามสิบ กรัม ในขณะที่ Boston เนี่ยทั้งสองรุ่นทั้ง สิบสอง และก็ สิบสาม เนี่ยหนักอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ มันเป็นรองเท้า training สำหรับ performance เพราะนั้นน้ำหนักมันต้องประมาณนี้นะครับ จะให้มันมาน้ำหนักเบาๆเหมือน Adios Pro สี่ อะไรแบบนี้ไม่ได้ มันต้อง หนักประมาณนี้แหละ ทั้งหมดก็เป็นความเห็นของผมนะครับกับรองเท้าคู่นี้ครับ adidas Adizero Boston สิบสาม ใครที่กำลังสนใจรองเท้าคู่นี้อยู่ก็ลองเก็บข้อมูลของผมไปพิจารณาก็ได้ เทียบกับ Boston สิบสอง ให้ฟังด้วย แล้วก็เทียบกับ Evo เอส แอล ด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นยังไงบ้างกับรองเท้าคู่นี้ก็คอมเมนต์บอกกันมานะครับ กลับมาที่สตูดิโอของเราหลังจากที่รีวิวทดสอบไปแล้วทั้ง Boston สิบสาม เทียบกับ Boston สิบสอง แล้วก็เอาไปเทียบกับคู่นี้ด้วย Evo เอส แอล ด้วยนะครับ เพื่อนๆล่ะครับ มีความเห็นยังไงกันบ้าง เทียบกันแล้ว สาม รุ่นนี้จะไปต่อกับรุ่น สิบสาม ไหม หรือจะ ซื้อหาซื้อรุ่น สิบสอง ที่ลดราคาอยู่ดี หรือ ไม่และไม่เอาเลย เอาคู่นี้ดีกว่า Evo เอส แอล เลยดีกว่านะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อยากรู้ว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็ใครอยากจะพูดคุยกับผมเกี่ยวกับเรื่องของรองเท้าวิ่งนะครับ แล้วก็สอบถามคำถามเกี่ยวกับรองเท้าวิ่ง ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าไซส์นี้แบบนี้สีนี้รุ่นนี้อะไรยังไงนะฮะ แล้วก็อยากจะคุยเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องวิ่งนะครับ ก็เข้าไปคุยกันต่อกันได้นะครับ ในห้องไลน์ของผม เดี๋ยวผมขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้ท้ายคลิป เข้าไปคุยกันต่อ สนุกแน่นอน แต่แนะนำให้ปิดแจ้งเตือนเอาไว้ ปิดเสียงด้วย ปิดแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพราะว่าแชทไหลเร็วมากนะครับ แล้วก็รอรับยาการป้ายยาจากผมได้เลยนะครับ ในห้องนั้นนะครับ และย้ำกับเพื่อนๆทุกครั้ง และจะย้ำตลอดไปนะครับ ว่าไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุด แต่มันจะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเพื่อนๆนะครับ ออกไปวิ่ง ห้า โลตลอดไปกับ Boston สิบสาม กันนะครับ บ๊ายบาย